สวัสดีครับกับ Channel Rich Pie นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสียง ถ้าอยากรวย อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น เป็นหนังสือของยาสุดะ ทาดาชิ นักเขียนชาวญี่ปุ่นนะครับ ทักษะคุยเล่นของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เรามาฟังพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ จะแบ่งเป็นซีรีส์นะครับ เป็น episode นะครับ อาทิตย์ละหนึ่ง episode สำหรับอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น เปลี่ยนการคุยเล่นที่ไร้สาระ ให้เป็นการคุยเล่นแบบคนชั้นแนวหน้า คนชั้นแนวหน้าก็คือคนชั้นที่เขารวยนะครับ ว่าสั้น เวลาได้ยินคำว่าการคุยเล่น คุณจะนึกถึงอะไรครับ คุณน่าจะนึกถึงการพูดคุยเรื่องไร้สาระอย่างสนุกสนาน หรือการพูดคุยเรื่องเบาๆ เบาสมองนะครับ ในความหมายของคนญี่ปุ่น ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ใช่หรือเปล่า แต่หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดครับ การคุยเล่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ จริงๆแล้วการคุยเล่นเป็นเหมือนเวทมนต์ที่ช่วยเสกความสัมพันธ์และคุณภาพการทำงานของคุณนั้นให้เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่รากฐาน ทว่าคนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงพลังที่แท้จริงของการคุยเล่น ผมยังอยากจะเตือนว่าคุณกำลังทำเรื่องขาดทุนอย่างมากโดยไม่รู้ตัว น่าสนใจครับ เมื่อพูดถึงการคุยเล่น บางคนอาจจะคิดว่าไม่มีคุณค่า ยุ่งยาก ไม่น่าสนใจ หรือไม่ก็กลุ้มใจว่าตัวเองคุยเล่นไม่เก่ง เพราะขี้อาย ไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น ไม่ถนัดรับมือกับคนบางประเภท สำหรับคนที่เป็นแบบนั้น ผมอยากให้คุณรู้ถึงผลลัพธ์อันน่าทึ่งที่เกิดจากการพัฒนาทักษะการคุยเล่นครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณมีทักษะการคุยเล่นสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นตามมา ความรู้สึกนึกคิดที่คู่สนทนามีต่อตัวคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทำงานได้ง่ายขึ้นจนน่าตกใจ ทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นตามไปด้วย คนที่รู้สึกว่าคุยด้วยยาก ค่อยๆลดจำนวนลง จึงไม่ต้องกลุ้มใจเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น กล้าไปปรากฏตัวในทุกสถานที่ และมีโอกาสทำความรู้จักกับผู้คนที่น่าสนใจ ไม่อดอยากยากจน เพราะชีวิตเต็มไปด้วยโอกาส สีหน้าและความรู้สึกสดชื่นแจ่มใส ทั้งยังรู้สึกอิ่มเอมกับชีวิต พูดง่ายๆก็คือ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในการสื่อสาร ก็จะเกิดเรื่องดีๆต่อชีวิตของตัวคุณเองอย่างมหาศาล คุณน่าจะเคยมีประสบการณ์ทำนองว่า เจอใครบางคนปุ๊บก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกดีจัง หรือกลายเป็น เอฟ ซี ในชั่วพริบตาเลยครับ จุ๊บๆ ในบรรดานักธุรกิจเก่งๆ พนักงานขายที่มีลูกค้าประจำเยอะ และนักแสดงที่โด่งดังในวงการบันเทิง หลายคนมีเทคนิคการเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น ซึ่งอาศัยการพูดคุยเพียงแค่ไม่กี่นาที สวัสดีตอนเช้าครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับ แค่เอ่ยคำพูดสั้นๆ ก็สามารถแสดงออกถึงความสุภาพ นอบน้อม และสร้างความประทับใจให้อีกฝั่งได้แล้ว เทคนิคนี้เป็นสิ่งที่คนชั้นแนวหน้ามีติดตัวกัน คนชั้นแนวหน้าเนี่ย คนญี่ปุ่นนักเขียนคนนี้ ยาสุดะทาราชินะครับ อาจจะไม่ หรือคนแปลอาจจะไม่เชี่ยวชาญพอนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่าคนเก่งแล้วกันนะฮะ และเป็นหัวใจสำคัญของทักษะการคุยเล่น ที่ผมอยากจะถ่ายทอดในหนังสือเล่มนี้ นอกจากนี้ วิธีพูดที่ทำให้ตัวเองดูมีเสน่ห์มากขึ้น และสามารถทำให้อีกฝ่ายประทับใจได้ในเวลาสั้นๆ ทั้งในกรณีของการทำงานและชีวิตส่วนตัว เป็นทักษะการคุยเล่นแบบคนเก่ง ที่ผมอยากจะถ่ายทอดในหนังสือเล่มนี้เช่นกันครับ พอผมอธิบายแบบนี้ หลายคนก็คงคิดว่าจะทำได้จริงเหรอ เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ หรือความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า อันที่จริงการจะพัฒนาทักษะการคุยเล่น คุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ หรือความสามารถทางกายภาพที่แข็งแกร่งเหมือนนักกีฬา ทักษะการคุยเล่นเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ อีกทั้งเป็นทักษะที่จำเป็นต่อชีวิตการทำงาน และมีโอกาสได้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ มากกว่าทักษะอื่นๆ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไร ผลลัพธ์ก็ยิ่งแสดงออกมาให้เห็นได้ง่ายขึ้น แถมคุณยังสามารถเลียนแบบวิถีของคนอื่น และนำไปใช้กับตัวคุณเองได้ จริงๆแล้ว คนที่ถูกเรียกว่าคนเก่ง ไม่ได้สื่อสารเก่ง มาตั้งแต่เริ่มแรกทุกคน ตัวอย่างเช่น บิล เกต อดีต ซี อี โอ ของ Microsoft ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว แต่เวลาที่ต้องเข้าสังคม เขาพูดได้ฉะฉาน บางทีเล่าเรื่องโจ๊กได้อีกด้วย แน่นอนว่านอกจากบิล เกตแล้ว นักธุรกิจทุกคนที่ทำงานในโลกนี้ ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่ อ่อนหัดและ ด้อยประสบการณ์ พูดง่ายๆคือ คนที่ถูกเรียกว่าคนเก่ง ไม่ได้เป็นคนเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่พวกเขาพยายามขัดเกลาตัวเอง จนกลายเป็นคนเก่ง การที่คนเก่งพูดต่อหน้าผู้คนได้ดี และสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างช่ำชอง เป็นเพราะว่าพวกเขาคิดว่า ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องฝึกฝนตัวเอง และ ลงมือทำอย่างมุ่งมั่น ปัจจุบันผมทำธุรกิจฝึกอบรม โดยสอนทักษะการทำงานและภาษาต่างประเทศให้กับผู้บริหาร หัวหน้างาน พนักงานทั่วไป งานนี้ทำให้ผมมีโอกาสได้พบเจอผู้คนหลากหลายแบบ เช่นพนักงานใหม่ที่เพิ่งเริ่มชีวิตการทำงานเป็นครั้งแรก หัวหน้าระดับต่างๆ กรรมการบริษัทที่ต้องควบคุมดูแลพนักงานโดยรวม และผู้บริหาร เรียกได้ว่าในแต่ละปีผมมีโอกาสได้ทำงานกับผู้คนหลายพันคน หรืออาจถึงหลักหมื่นคน ในบรรดาคนเหล่านั้นมีทั้งคนเก่งระดับหัวกะทิ และคนที่ มีความสามารถที่จะเก่งขึ้นได้หากพยายามมากขึ้น รวมทั้งคนที่อยากจะลาออกจากงานเดี๋ยวนี้เลย หรือเบื่องาน ซึ่งนับเป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่ง แบบแผนของคนที่เบื่องาน เช่น พนักงานขาย ที่ไปหาลูกค้าหลายครั้ง แต่ก็ยังโดนเมิน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขาย เพราะลูกค้าไม่ยอมฟังเขาด้วยซ้ำ ไม่สามารถนัดพบนัดเจอได้ หรือได้เจอครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่มีครั้งต่อไป หากเกิดเรื่องทำนองนี้เรื่อยๆ พนักงานขายคนนี้ก็จะถูกบริษัทตำหนิอย่างรุนแรง ส่งผลให้เบื่องานที่ทำในที่สุด จริงๆแล้ว คนที่ตกอยู่ในสภาพนี้มีจุดร่วมที่เหมือนกันหลายอย่าง เช่น พูดเสียงเบาหรือเสียงต่ำ คุยไม่สนุก มัวแต่คิดถึงเรื่อง ที่ตัวเองจะพูด ไม่แสดงปฏิกิริยาตอบกลับ หรือพูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่ถามคำถาม หรือถามไม่ตรงประเด็น อันนี้ผมสรุปให้นะครับ ก็เหมือนกับว่าพนักงานขายขายคนนี้เขา คล้ายๆกับถามคำตอบคำ การสนทนาระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อไม่มีเสียงหัวเราะเกิดขึ้น มันคล้ายๆกับครูกับนักเรียนคุยกันนะครับ อารมณ์นั้นจริงๆแล้วถ้าถ้าคุณเป็น เป็นนักขายคุณต้องทำทุกครั้งให้เหมือนกับคุยกับเพื่อนนะฮะ ถึงแม้จะไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่ถ้าทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสสูง ที่ถูกมองว่าเป็นคนน่าเบื่อ และไม่สามารถถ่ายทอดเสน่ห์ของตัวเองออกมาได้ แล้วถ้าปรับปรุงตัวตามนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น พูดเสียงดังหรือสูงกว่าเดิมสามเท่า เล่าสิ่งที่อีกฝ่ายน่าจะอยากฟัง ทำความเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายอยากบอกก่อนแล้วค่อยพูดก็คือฟังเขาก่อน เพิ่มความหลากหลายในการพูดตอบรับหรือการพยักหน้ารับรู้ก็คือเล่นตามน้ำนะครับ ถามคำถามเพื่อต่อยอดการสนทนาอวยนั่นแหละ หรือถามชง เมื่อทำแบบนี้แล้ว เขาจะพบความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจครับ กล่าวคือ จากที่เคยโดนลูกค้าเมินใส่ ก็จะสามารถนัดพบลูกค้าได้และสามารถทำสัญญากับลูกค้าที่เคยไปหาหลายต่อหลายครั้งได้สำเร็จ สุดท้ายแล้ว พนักงานขายคนนั้นนอกจากจะไม่ลาออกจากบริษัทแล้ว หลายเดือนต่อมาเขายังกลายเป็นพนักงานที่ทำยอดขายสูงสุดอีกด้วย ผมเห็นแบบนี้ มานักต่อนักแล้ว ทุกคนต่างพูดว่า ไม่รู้สึกทรมานกับการทำงานแล้ว การเปลี่ยนวิธีสื่อสารก่อเกิดเป็นประสบการณ์ความสำเร็จ และทำให้มีความมั่นใจในตัวเอง ผลที่ตามมาคือพวกเขา จะรู้สึกสนุกสนานกับการได้พบเจอผู้คน และมันไม่ใช่เป็นเรื่องงานต่อไป สัมพันธ์กับผู้คนในการทำงานอย่างเดียว ไม่ได้นะครับ มันต้องรวมถึงความสัมพันธ์กับผู้คนในชีวิตส่วนตัวด้วย การคุยเล่นนั้น เปรียบเสมือนประตูสู่ความสัมพันธ์ต่างๆมันเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้อีกฝ่ายยอมรับในตัวเรา และได้สานสัมพันธ์ให้แนบแน่นขึ้น อีกทั้งเป็นด่านสำคัญที่กำหนดทิศทางของความสัมพันธ์กับคนอื่น ก็คือการ ภาษาอังกฤษเรียกว่า breaking ice ก็ตีสนิทนั่นแหละภาษาไทยคำไทยคือตีสนิท คุยเล่นอ่ะทำให้สนิทสนิทกันมากขึ้น หนังสือเล่มนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเทคนิคในการพัฒนาทักษะการคุยเล่น โดยหยิบยกวิธีการที่นำไปทดลองปฏิบัติจริง แล้วได้ผลมาสรุปเป็นคำแนะนำที่ละเอียดชัดเจน เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมจะแนะนำเนื้อหาโดยมุ่งเน้นไปที่ การลงมือปฏิบัติและ การเห็นภาพชัดเจน ดังนั้น ผมอยากให้คุณลองนำคำแนะนำของผมไปใช้ในชีวิตจริงสักข้อหรือสองข้อดูก่อนครับ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่างาน หรือชีวิตส่วนตัวของคุณเปลี่ยนแปลงไปจาก เดิมด้วยวิธีการสื่อสาร ผมจะรู้สึกดีใจมาก หวังว่า ทุกคน จะสามารถถ่ายทอดเสน่ห์ของตัวเองที่มีอยู่ออกมาได้ และ ใช้ชีวิตอย่างร่าเริง สนุกสนาน มีสีสัน จากผม เจสุดะ ชาดิชิ แม่เพียงแค่บทนำก็น่าสนใจแล้วครับ เอาเป็นว่าบทนำเนี่ยมันตีไปสี่นาทีแล้วนะครับยังไม่เข้าบทที่หนึ่งเลย ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เดี๋ยว อี พี ต่อไปมาเนี่ย อันนี้ เอาเป็นว่า อี พี สองก็คือบทที่หนึ่งมาก็จะได้ไม่พลาด เกริ่นนำว่าบทที่หนึ่งของอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นคือ นำเสนอตัวเองยังไง ให้คู่สนทนารู้สึกชื่นชอบและไว้วางใจในตัวเรา ว้าว ก็รอฟังนะครับตอนนี้กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยโอเคครับสวัสดีครับ